รถเมล์ด่วน BRT ของลาวส่งจากจีนถึงเวียงจันทน์แล้ว สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวรถเมล์ด่วน BRT ของสปป.ลาวมาฝากทุกท่านนะครับ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา รถเมล์ด่วน BRT จำนวน 28 คัน จากทั้งหมด 55 คันที่ทางสปป.ลาวได้สั่งซื้อจากจีนนั้น ได้ส่งมาถึงสถานีรถไฟเวียงจันทน์ใต้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการขนส่งจากจีนมาลาวครั้งนี้ จะใช้การขนส่งโดยรถไฟในเส้นทางรถไฟลาวจีน ซึ่งรถเมล์ด่วน BRT นี้อยู่ในโครงการขนส่งแบบยั่งยืนในตัวเมืองของสปป.ลาวนะครับ โดยจะนำมาใช้ในพื้นที่นครหลวงเวียงจันทน์ ในโครงการนี้ก็จะมีการก่อสร้างสถานีขนส่ง เส้นทางเดินรถเฉพาะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และตัวรถเมล์ด่วน BRT นี้ก็จะเป็นรถเมล์ไฟฟ้าปรับอากาศมีความยาว 12 เมตร แบ่งพื้นที่นั่งพิเศษสำหรับสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุและผู้พิการ สามารถชำระเงินได้โดยใช้สมาร์ทการ์ด และสามารถดูข้อมูลสถานะของรถเมล์แบบเรียลไทม์ที่จะแสดงที่ป้ายรถเมล์และภายในรถเมล์นะครับ เวลาในการเปิดให้บริการก็จะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม เส้นทางที่ให้บริการก็จะมี 3 สายก็คือสาย A สาย B และสาย D สาย A เส้นสีเขียวนะครับ เริ่มจากสถานีขนส่งสายเหนือ ผ่านสนามบินวัดไต สวนเจ้าฟ้างุ่ม ตลาดเช้า ประตูชัย สิ้นสุดที่ศูนย์การค้าไอเทคมอลล์ จากแผนภาพนี้ก็จะเห็นจุดจุดสีเขียวไปยังสถานีรถไฟเวียงจันทน์คำสวาทซึ่งเป็นสถานีรถไฟลาวไทย ก็ไม่แน่ว่าในอนาคตเส้นทางสาย A อาจขยายมาถึงสถานีรถไฟเวียงจันทน์คำสวาทก็ได้นะครับ สายต่อมาสาย B เส้นสีแดงนะครับ เริ่มจากธาตุทอง ผ่านสนามบินวัดไต สวนเจ้าฟ้างุ่ม ตลาดเช้า ประตูชัย สุดสายที่ท่าง่อน และสาย D เส้นสีม่วงนะครับ เริ่มจากสวนเจ้าฟ้างุ่ม ผ่านตลาดเช้า ประตูชัย สุดสายที่มช.มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวนะครับ ซึ่งโครงการนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2025 แล้วก็จะมีการเปิดทดลองใช้ฟรี 3 เดือน โดยเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2025 และจะเริ่มเปิดให้บริการจริงในปี 2026 นะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็จะช่วยยกระดับระบบขนส่งมวลชนในนครหลวงเวียงจันทน์ให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น แต่ก็มีผู้คนในพื้นที่ที่มีความเป็นห่วงว่ารถเมล์ด่วน BRT นี้จะทำให้การจราจรติดขัดเพิ่มขึ้นไหม เพราะถนนบางเส้นทางไม่มีความกว้างมาก ซึ่งทางผู้ที่ดูแลโครงการก็กล่าวไว้ว่า รถเมล์ด่วน BRT นี้จะมาช่วยแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดอย่างยั่งยืน รถเมล์จะมาช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมการเดินทางของคนในนครหลวงเวียงจันทน์ให้กลับมาใช้การขนส่งสาธารณะมากขึ้น แต่เดิมเนี่ยเส้นทางรถเมล์ไม่ได้ครอบคลุมเยอะมาก แต่การที่มีรถเมล์ด่วน BRT เพิ่มขึ้นมาในหลายเส้นทางเนี่ยก็จะช่วยให้ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ให้ผู้คนกลับมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะ ซึ่งการแก้ปัญหาตรงนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดแบบยั่งยืนนะครับ แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นยังไง ชาวสปป.ลาว ชาวนครหลวงเวียงจันทน์มีความคิดเห็นเช่นไร ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB Railfan ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟ ฝากด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ